ใครๆก็อยากลงไปในบ่อน้ำเย็นในวันของฤดูร้อนที่ร้อนอบอ้าว คุณจุ่มตัวลงในน้ำที่สดชื่นและเพลิดเพลินกับสายลม ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ จนกระทั่งมีเงาดำลอยอยู่ใต้ผิวน้ำ คุณคิดว่าจากขนาดที่เห็นมันจะต้องเป็นใบไม้แน่ๆ ดังนั้นคุณจึงไม่สนใจมันเลย จนมันกัดคุณบนนิ้วโป้งเท้าของคุณ หลังจากขึ้นมาจากน้ำ คุณก็รู้ว่าตัวเองตกเป็นเป้าหมายของแมลงดานายักษ์ คุณโชคร้ายที่มีโอกาสได้พบกับตัวกัดนิ้วเท้า หรือบางครั้งเรียกว่าเห็บจระเข้ คุณจะรอดจากการถูกกัดของสัตว์ตัวนี้ แต่อาการไม่น่ารื่นรมนัก เนื่องจากแมลงดานายักษ์พบได้ทั่วโลกในแหล่งน้ำจืด การกัดของพวกมันจึงเกิดขึ้นได้บ่อยกว่าที่เราทุกคนคาดไว้ ดังนั้น ครั้งต่อไปก็ระวังด้วยนะ นี่คือสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้เพื่อตรวจเช็คพวกมัน แมลงดานายักษ์ตัวโตและยาวกว่า 10 เซนติเมตร จากบันทึกสถิติโลกกินเนส มันเป็นแมลงน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก การโดนมันกัดถือว่าเป็นอาการบาดเจ็บที่เจ็บปวดที่สุดจากแมลงที่มนุษย์รู้สึกทรมาน แม้ว่าจะสามารถพบพวกมันได้ทั่วโลก แต่ก็พบได้ทั่วไปโดยเฉพาะในอเมริกาเหนือ พวกมันกลมกลืนกับภูมิทัศน์ ลำตัวสีน้ำตาลเข้มเลียนแบบใบไม้ของพื้นที่ชุ่มน้ำ ไม่น่าแปลกใจเลยที่คุณจะไม่เห็นมัน พวกมันเป็นสัตว์กินสัตว์โดยธรรมชาติ โดยมักจะกินปลาตัวเล็ก ลูกอ๊อด และแมลงอื่นๆ แต่ยังเป็นที่ทราบกันดีว่าพวกมันสามารถกำจัดเหยื่อที่ใหญ่กว่าอย่างงูหรือเต่าได้ แต่โชคดีที่คุณตัวใหญ่กว่าเต่าเยอะ ในบางสปีชีส์แมลงดานาตัวเมียนี้จะวางไข่บนหลังของตัวผู้ จากนั้นมันก็สามารถพาไข่ไปทุกที่ที่มันไปได้ มันฟังดูน่ารักดี แต่น่าเสียดายที่ภาพของแมลงดานาตัวผู้ที่แบกไข่นั้นเป็นอะไรที่ไม่น่าดูสักเท่าไหร่ และทำให้คุณเสียวสันหลังได้ และที่แย่ไปกว่านั้น ถึงแม้จะถูกเรียกว่าแมลงน้ำ แต่พวกมันบินได้ ดังนั้น อย่าระวังแค่ด้านล่างนะ เพราะมันสามารถมาจากท้องฟ้าได้ด้วย ในขณะที่คุณสูดอากาศอยู่บนชายฝั่ง มีบางสิ่งตกลงมาบนไหล่ของคุณ เร็วเข้า ปัดมันทิ้งไป มันคือแมลงวันตัวแบน แมลงวันตัวแบนเป็นแมลงร้ายกาจขนาดเล็กที่วางไข่ในยุง แล้วยุงก็มาดูดเลือดมนุษย์ปล่อยไข่เหล่านั้นเข้าไป อุณหภูมิร่างกายที่อบอุ่นของคุณจะสร้างสภาพแวดล้อมในการฟักไข่ที่สมบูรณ์แบบ เมื่อพวกมันฟักไข่ พวกมันเริ่มต้นชีวิตด้วยภารกิจอันทรหดจากการมุดตัวออกมาทางผิวหนังมนุษย์ น่ากลัวเนอะ คุณมักจะพบพวกมันในอเมริกากลางและอเมริกาใต้ แต่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่น่าเหลือเชื่อที่คุณจะได้พบกับสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กเหล่านี้ในฟลอริดาเช่นกัน ชื่อหนอนหัวค้อนเป็นอะไรตรงตามชื่อของมันเลย มันดูเหมือนเป็นการผสมกันระหว่างสองสิ่งที่เป็นไปไม่ได้อย่างฉลามกับไส้เดือน หากอยากเจอมันก็ไม่ใช่เรื่องยากเกินเอื้อม มีรายงานการพบเห็นสิ่งมีชีวิตนี้หลายครั้งทั่วจอร์เจีย พวกมันมีลักษณะเหมือนชื่อของมัน โดยมีหัวรูปพระจันทร์เสี้ยวอย่างเห็นได้ชัด นี่เป็นหัวของพวกมันนะ ส่วนปากของพวกมันอยู่ครึ่งตัวล่างของร่างกาย รูปลักษณ์ของพวกมันดูไม่มีพิษสงอะไร แต่จริงๆแล้วพวกมันมีพิษ พวกมันผลิตเตโตรโดท็อกซินได้เช่นเดียวกับปลาปักกระเป้า นักวิทยาศาสตร์ยังไม่แน่ใจว่ามันใช้สารพิษอย่างไร แต่ทางเลือกที่ดีที่สุดคือเป็นเครื่องมือในการจับเหยื่อ ซึ่งก็คือหนอนอื่นๆ เราเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นตัวอันตรายต่อร่างกายมนุษย์ได้มากเพียงใด แต่ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าให้อยู่ห่างๆพวกมันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น และที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือ อย่าทำร้ายมัน เพราะมันมีความสามารถที่น่าทึ่งในการคืนรูปตัวเองตรงส่วนที่ถูกตัดออกจากร่างกายเช่นเดียวกับตำนานของไฮดรา และที่น่าสนใจก็คือ มีบางคนที่มีอารมณ์ขันได้ตั้งฉายาให้พวกมันว่าแลนโชวีซึ่งก็ฟังดูน่ากลัวน้อยกว่าหนอนหัวค้อนมาก หนอนไหมยักษ์ก็ดูน่ากลัวเหมือนกัน พิษของมันก็ไม่ใช่เรื่องตลกเลย ตัวอ่อนนั้นหุ้มด้วยขนที่คล้ายกับหอกขนาดเล็ก ซึ่งปล่อยสารพิษต้านทานการแข็งตัวของเลือด ดังนั้นการถูกหนอนชนิดนี้ตัวใดตัวหนึ่งทิ่มจึงไม่ดีเลยล่ะ แต่ที่ยิ่งแย่กว่านั้นก็คือ พวกมันชอบรวมกลุ่มเข้าด้วยกัน ดังนั้น จึงเป็นเรื่องปกติที่จะบังเอิญปะทะกับหนอนผีเสื้อชนิดนี้หลายตัวพร้อมกัน คนส่วนใหญ่ที่ถูกมันทิ่มจะไม่รู้สึกถึงอะไร มันดีใช่ไหมล่ะ ไม่เลย เพราะนั่นหมายความว่าพวกเขาจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเวลาที่อาการปรากฏขึ้น แถมยังไม่มีร่องรอยให้เห็นหลังจากถูกต่อยแล้ว สิ่งที่แปลกประหลาดที่สุดอย่างหนึ่งเกี่ยวกับหนอนผีเสื้อชนิดนี้ก็คือ มันตัวเล็กมากเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งปกติแล้วมันจะยาวที่ประมาณ 5 เซนติเมตร คุณสามารถเจอพวกมันได้เป็นปกติในป่าฝนของอเมริกาใต้ รวมทั้งในอุรุกวัย อาร์เจนตินา และบราซิล แต่ที่หักมุมก็คือ เจ้าตัวน่าขนลุกนี้ไม่ได้มาในรูปแบบเดียว หนอนผีเสื้อนั้นอยู่ช่วงแรกของชีวิตเท่านั้น ใช่ นั่นคือตอนที่พวกมันเป็นเด็ก เมื่อโตเต็มวัยจะกลายเป็นผีเสื้อหนอนไหมยักษ์ที่มีรูปร่างแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง แต่อย่าหลงกลคิดว่ามันไม่เป็นอันตรายเพราะมันไม่มีหนามแหลมแล้ว มันยังมีพิษอยู่ และตอนนี้มันบินได้ แต่คุณก็พอจะสบายใจได้ถ้ารู้ว่ามันมีชีวิตอยู่เพียงไม่กี่สัปดาห์ในรูปแบบนี้ เมื่อมันเปลี่ยนรูปร่าง มันก็ไม่มีปากให้กินอีกต่อไป พิษจากแมงมุมใยออสเตรเลียสามารถฆ่ามนุษย์ผู้ใหญ่ได้ในเวลาเพียง 15 นาที นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกมันถือว่าเป็นแมงมุมที่อันตรายที่สุด
วิ่งหนีพวกมันพ้นนะ แล้วก็ยังมีแตนน่ากลัวที่ตัวใหญ่มหึมา เรียกว่าแตนยักษ์เอเชียที่ตัวใหญ่ที่สุด ซึ่งใหญ่ประมาณนิ้วโป้งของคุณ และก็ใหญ่กว่าผึ้งธรรมดาถึง 20 เท่า มันกินผึ้งที่ให้น้ำผึ้ง ตัวต่อ ตั๊กแตนชนิดต่างๆ หรือแม้แต่แตนชนิดอื่นๆ เวลาหาอาหารมันบินได้เร็วถึง 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเวลาที่มันบินไล่คนก็เช่นกัน เหล็กในของมันยาวมากถึงขนาดเจาะเกราะตัวผึ้งได้ทะลุ และมีบางครั้งที่แตนยักษ์นี้พ่นพิษเข้าตาศัตรูได้ด้วย ขอพักหายใจจากพวกที่บินได้ก่อน ไปทะเลกันดีกว่า แต่การเก็บเปลือกหอยริมชายหาดอาจกลายเป็นฝันร้ายได้ถ้าคุณไปจับหอยเต้าปูนขึ้นมา เวลามันหาอาหารหรือป้องกันตัว หอยชนิดนี้จะปล่อยเข็มแหลมๆเคลือบพิษออกมาทางหาง แค่พิษนิดเดียวก็มากพอที่จะทำให้ผู้ใหญ่10 คนเป็นอัมพาตได้ โอ้แถมยังไม่มียาแก้พิษของมันด้วย แต่ใต้ท้องทะเลมีสิ่งมีชีวิตที่มีพิษร้ายแรงที่สุด นั่นก็คือแมงกะพรุนกล่อง มันตัวใหญ่เบิ้มยาวขนาดเท่าท่อนแขนของเรา ไม่นับหนวดยาวเฟื้อยของมันอีกนะ แต่คนก็สังเกตมันไม่ค่อยเห็น เพราะตัวมันโปร่งแสง มันใช้หนวดยาวมีพิษเหล่านี้จับเหยื่อ มันมีพิษมากพอที่จะทำร้ายผู้ใหญ่ได้ถึง60 คน มีไม่กี่คนที่รอดกลับมา เราโม้เรื่องการเผชิญหน้ากับแมงกะพรุนตัวนี้ให้เราฟัง โอ้แต่ใช่ว่าทะเลจะปลอดภัยกว่าหลังบ้านนะ เวลาคุณทำความสะอาดกันสาดที่บ้าน ก็ระวังแมงมุมสันโดษสีน้ำตาลด้วยล่ะ มันไม่ได้ตัวใหญ่น่ากลัว ปกติแล้วมันจะไม่ใหญ่ไปกว่าเหรียญ แต่นั่นแหละที่น่ากลัว เพราะถ้าเป็นแมงมุมทารันทูล่าตัวใหญ่วิ่งเข้ามา ซึ่งมันก็ไม่ได้มีอันตรายอะไร คุณจะเห็นมันได้ง่าย แต่ตัวนี้สิ กว่าจะรู้ก็สายซะแล้ว การกัดครั้งแรกไม่ได้เจ็บอะไรมาก บางคนไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าถูกกัด แต่ทันทีที่มันฝังเขี้ยวลงไปในเนื้อของคุณ พิษจะค่อยๆทำงานที่น่ากลัวของมันอย่างเงียบเชียบ ใน 3-8 ชั่วโมง แผลจะแดงและบวม แล้วก็จะปวดแสบปวดร้อน หลังจากนั้นก็จะยิ่งรุนแรงขึ้น โดยปกติแล้วมันจะออกฤทธิ์อยู่ประมาณ 5 วัน แต่ถ้าหนักกว่านั้นก็อาจยาวไปถึง 3 เดือน แม้แต่แมลงที่เราเห็นอยู่ทุกวันก็มีอันตรายได้ อย่างแมลงวันที่บินอยู่ในครัว รู้ไหมว่ามันบินเกาะอะไรมาบ้าง เอาล่ะ ก่อนมันจะบินมาที่บ้านคุณ มันอาจไปเกาะอยู่ที่กองขยะ แล้วก็บินไปห้องน้ำสาธารณะ เดินไปทั่วพื้น ทั่วผนังหรือบนชักโครก หรืออาจจะไปเกาะที่คอกเลี้ยงวัว สวนสัตว์ มันเกาะสถานที่สกปรกโสโครกไปทั่ว แล้วมันก็มาตอมชามผลไม้ที่คุณวางโชว์ไว้สวยๆ และไม่ว่าเชื้อโรคจะเป็นอะไร มันก็เดินไปตอม เอาปากแตะไปทั่ว แล้วก็มาแตะอาหารของคุณอีกที แบคทีเรียทำให้คนป่วยได้ ดังนั้นไปเก็บกวาดให้เรียบร้อย แล้วไล่แมลงวันไปซะ ทีนี้ลองมาดูเจ้าเต่าทองในบ้านของคุณกัน บางตัวก็อันตรายมาก อย่างเช่นเต่าทองพันธุ์เอเชียที่มีสีส้มเหลือง ไม่ใช่สีแดงเหมือนเต่าทองปกติ คุณสามารถสังเกตความแตกต่างเพื่อให้แน่ใจได้ ถ้ามีตัว M อยู่บนหัวของมัน ตัวนั้นเป็นเต่าทองที่มีอันตราย เต่าทองพันธุ์เอเชียถูกนำมาจากเอเชียเข้าไปในอเมริกาเหนือและยุโรป ตอนแรกมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ฆ่าวัชพืช แต่เกิดการผิดแผน คุ้นๆใช่ไหม แล้วมันก็กลายเป็นปรสิตไปซะเอง มันมีอยู่มากจนเกือบจะแทนที่เต่าทองปกติไปหมดแล้ว มันไม่ใช่แค่กัดได้เท่านั้น แต่ยังผลิตและปล่อยสารสีเหลืองเหม็นๆติดผนังหรือพื้นที่มันเดินไปทั่วด้วย ผีเสื้อกลางคืน hag moth ดูเหมือนแมงมุมมากกว่าดักแด้ มันมีหนวดที่ดูเหมือนแขนโผล่ออกมาจากข้างลำตัวและปกคลุมด้วยขนที่มีพิษ แตะทีเดียวก็ทำให้ระคายเคืองเจ็บปวดได้ ถ้าเห็นแมลงชนิดนี้มาไต่บนตัวแล้วก็อย่าใช้มือปัดมันออก ให้ใช้ที่คีบหรือแหนบแทน ถ้าโดนมันต่อยให้เอาเทปกาววางบนผิวแล้วดึงขนที่มีพิษออกมา แล้วอย่าใช้เทปอันเดิมแปะซ้ำที่จุดเดียวกัน มันจะทำให้ขนพิษฝังกลับเข้าไปอีก ไปล้างด้วยน้ำกับสบู่แล้วทายาแก้คันด้วยถ้าจำเป็น ถ้าคุณอยู่ที่อเมริกาเหนือให้ระวังแมงป่องที่มีพิษที่สุดในทวีป ซึ่งก็คือแมงป่องเปลือกไม้แอริโซนา มันมากันทีเป็นฝูง ถ้าคุณเห็นมันหนึ่งตัว รู้ไว้เลยว่าเพื่อนของมันซ่อนอยู่ไม่ไกลหรอก มันสามารถมองเห็นในความมืดได้อย่างดีเยี่ยม มันก็เลยมองเห็นคุณแม้ว่าคุณจะไม่เห็นมัน และที่น่ากลัวก็คือมันชอบอยู่แบบกลับหัว มันอาจจะซ่อนตัวอยู่ใต้โต๊ะที่คุณกำลังนั่งอยู่ ว้าว ทุกๆเช้าคน 8.5 ล้านคนตื่นขึ้นมาในกรุงนิวยอร์ก แต่แอปเปิลลูกใหญ่เนี้ยไม่ได้มีไว้ให้คนเพียงอย่างเดียว เมืองนี้ยังเป็นเมืองของมด ซึ่งมีมากถึง 17,000 ล้านตัวอยู่ในบ้าน ซ่อนตัวอยู่ในหญ้า คลานอยู่ใต้ยางมะตอย แล้วก็ไต่อยู่บนต้นไม้ คนนิวยอร์กหนึ่งคนจะมีกล่องรองเท้าที่มีแต่มดอยู่เต็มไปหมด มดในเมืองถือว่ายังโชคดีกว่ามดในป่า เพราะว่าไม่ต้องหาอาหารให้เมื่อย คนเป็นล้านที่เนี่ยทิ้งเศษไส้กรอก เศษพิซซ่า และหยดกาแฟกันให้เกลื่อน มดแค่รออยู่เฉยๆในตึกออฟฟิศ แล้วก็ไปรวมตัวกันอยู่ตามม้านั่งในสวน หรือตามโต๊ะในคาเฟ่ มีอาหารหล่นตกถึงท้องได้สบายๆ มีมดกว่าพันล้านตัวเดินยั้วเยี้ยไปตามถนนและในสวนที่แมนฮัตตัน และในบรรดามดทั้งหลายนักวิทยาศาสตร์ก็ได้เห็นตัวอะไรสีน้ำตาลแดงๆ แต่ไม่ได้อยู่ในสายพันธุ์มด 13,000 สายพันธุ์ เพราะว่ามันไม่เหมือนตัวไหน และก็อาศัยอยู่แค่ในแมนฮัตตันเท่านั้น อาณาจักรของมันอยู่ระหว่างถนนสายที่ 63 และ 76 นักวิทยาศาสตร์ไม่รู้เลยว่ามดแมนฮัตตันเนี้ยวิวัฒนาการมาได้ยังไง มันมากับเรือที่ล่องมาจากยุโรปถึงอเมริกา และไม่ได้ไปยุ่งกับสาธารณูปโภคของเมืองเลย แล้วจะไปที่อื่นทำไมล่ะถ้ามีอาหารเหลือเฟือจริงไหม มดแมนฮัตตันชอบอาหารฟาสต์ฟู้ดมาก โดยเฉพาะ corn syrup เพราะว่าอาหารแบบนี้แหละ มันถึงได้มีสารคาร์บอนในตัวเพิ่มมหาศาล มดไม่มีปัญหากับเรื่องนี้เลย คาร์บอนช่วยให้มันปรับตัวให้เข้ากับอากาศอุ่นและแห้งในป่าคอนกรีตได้เป็นอย่างดี ราวๆ 20% ของนิวยอร์กเป็นพื้นที่สีเขียวและสวนสาธารณะซะมาก เจ้าหนูเท้าขาวก็อยู่ในบริเวณนี้แหละ นักวิทยาศาสตร์พบว่าหนูที่อยู่ในนิวยอร์กนั้นมีวิวัฒนาการและแตกต่างจากหนูในชนบท และที่ว่าเปลี่ยนนี้ก็เปลี่ยนถึงระดับยีน เพราะว่าหนูเท้าขาวกินอาหารที่เหลือจากคน ยกตัวอย่างเช่น หนูในนิวยอร์กต้องมีตับที่ใหญ่กว่าปกติเพื่อย่อยไขมันจากฟาสต์ฟู้ด เซ็นทรัลพาร์คในนิวยอร์กนั้นใหญ่เกือบ2เท่าของเมืองโมนาโค มีตะขาบที่ไม่เหมือนใครแล้วก็อยู่แค่ในพื้นที่สีเขียวนี้เท่านั้น มันมีชื่อว่าตะขาบฮอฟแมนดวาฟ ตัวมันใหญ่ไม่เกิน1เซนติเมตรและอาศัยอยู่ในกองพืชแห้งๆ มีขาแค่41ขาเอง สัตว์ครัสเตเชียนตัวนี้ตัวใหญ่ประมาณ8มิลลิเมตรเท่านั้น มีชื่อว่าโซคอโรไอโซพอด เป็นหนึ่งในสัตว์หายากที่สุดบนโลกของเรา และพบได้ที่บริเวณน้ำพุร้อนเล็กๆที่โซคอโรนิวเม็กซิโกเท่านั้น มันอาศัยอยู่ในน้ำที่อุ่นประมาณ32องศาเซลเซียส และมีชั้นสาหร่ายคลุมอยู่ เรียกว่าเป็นภาวะที่เหมาะกับมันมากเลย การจะไปถึงถ้ำโมวิลได้นั้นต้องลงไปลึกถึง 65 ฟุต ประมาณความสูงของตึก 4 ชั้น หลังจากนั้นก็ต้องคลานเข้าไปในทางแคบๆ แล้วว่ายน้ำผ่านคลองที่น้ำเย็นเฉียบอีก ถ้ำนี้แสงอาทิตย์ส่องไม่ถึงด้วย อากาศก็เป็นพิษ เพราะว่ามีแอมโมเนียและไฮโดรเจนซัลไฟด์ระเหยอยู่ สถานที่สุดโหดนี้ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกมา 5.5 ล้านปีแล้ว แต่ระบบนิเวศในนี้เนี่ยไม่เหมือนที่อื่น ถึงแม้จะอยู่ท่ามกลางสารพิษ สัตว์ที่อยู่ในนั้นได้ก็มีตะขาบ 33 สายพันธุ์ แมงป่อง แมงมุม และตัวปลิงที่ไม่สามารถพบได้ที่อื่นในโลก สัตว์พวกนี้ตาบอดและมองไม่เห็นสี แล้วพวกมันจะมีตาไปทำไม เมื่อต้องอาศัยอยู่ในสถานที่ที่มืดสนิท สัตว์ที่เจ๋งที่สุดในถ้ำนี้คือตะขาบที่มีพิษ นักวิทยาศาสตร์เรียกมาเล่นๆว่าเจ้าพ่อถ้ำ มันตัวใหญ่ได้ไม่เกิน2นิ้ว แต่สำหรับโลกแห่งนี้มันถือว่าใหญ่มากแล้ว ซาลาแมนเดอร์ตาบอดจะรู้สึกดีแน่ๆ ถ้าได้อยู่ท่ามกลางสัตว์แปลกๆของถ้ำโมวิล แต่สัตว์ที่ว่านี้อยู่ห่างออกไปเป็นพันๆไมล์ และถูกกั้นไว้ด้วยมหาสมุทร ถ้ำโมวิลอยู่ในโรมาเนีย แต่สัตว์สวยๆพวกนี้อยู่ในเท็กซัสเท่านั้น บ้านของมันอยู่ในน้ำใต้ดินที่ซานมาโก ซาลาแมนเดอร์ชนิดนี้โตได้ถึง 5 นิ้ว แค่ชื่อก็บอกแล้วว่ามันตาบอด แต่มันมีตานะ มีไว้ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน เห็นตาบอดแบบเนี้ย แต่มันล่าหอยทากกับกุ้งได้เก่งมาก มันรู้ได้ว่ามีสัตว์อื่นอยู่ใต้น้ำ โดยรู้สึกถึงคลื่นใต้น้ำเวลาสัตว์พวกนี้เคลื่อนที่ แมวป่าสกอตติชอยู่ทางเหนือของสกอตแลนด์สมชื่อ และมันไม่เหมือนแมวบ้านทั่วไปที่ชอบนอนเล่นบนโซฟา มันเป็นนักล่าที่สมบูรณ์แบบ มันตัวใหญ่กว่าแมวโดยเฉลี่ยถึง 25% ขายาวและมีกล้ามเป็นมัดๆ หางของแมวป่านั้นทื่อๆและมีขนปุย โดยมีวงสีดำรอบๆและปลายหางเป็นสีดำด้วย ตัวควอกก้าเป็นสัตว์ที่มีความสุขที่สุดในโลก ดูรอยยิ้มมันสิ แถมตัวยังปุกปุยอีก อย่างกับว่าพร้อมรอให้ถ่ายรูปอยู่ตลอดเวลา แต่เราจะพบมันได้แค่ที่ออสเตรเลียเท่านั้น มีอยู่ประมาณ 10,000 ตัว อาศัยอยู่ที่เกาะรอตเนส และในจุดอื่นๆอีก รอยยิ้มแสนน่ารักของมันเป็นเรื่องของวิวัฒนาการ เพราะว่าการเปิดปากจะช่วยให้มันหายใจได้ และช่วยควบคุมอุณหภูมิในร่างกายอ้อและอย่าลืมว่าถ้าจะให้อาหารควอกก้าต้องจ่ายค่าปรับมากกว่า 200 ดอลลาร์นะ เจ้าตัวน้อยนี้จะรู้สึกสบายแน่นอน ถึงแม้ว่าคุณจะวางมันบนนิ้วก้อยของคุณก็ตาม มันอยู่ที่เกาะมาดากัสการ์เท่านั้น นักวิทยาศาสตร์พบแค่2ตัวเอง คือตัวผู้กับตัวเมียแค่นั้น และนักวิจัยก็ให้ชื่อกิ้งก่าคาเมเลียนขนาดจิ๋วนี้ว่าบรูดีเซียนานา และก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่ว่าทำไมมันไม่ตัวโตไปกว่าเม็ดทานตะวันเลย สัตว์ตัวต่อไปก็อยู่เฉพาะในมาดากัสการ์เหมือนกัน คนท้องถิ่นที่เนี่ยเรียกมันว่าตัวไอไอเป็นลีเมอร์หน้าตาประหลาดอาศัยอยู่บนต้นไม้ และหากินตอนกลางคืนเท่านั้น มีหน้าขอบตาดำเชียวนะ และถึงแม้ว่ามันจะเป็นลีเมอร์ แต่ฟันของมันกลับเหมือนสัตว์ฟันแทะ มีกรงเล็บเหมือนสล็อต และมีลำตัวแบบลิง นิ้วกับหัวแม่เท้าของมันน่ากลัวมาก มันทั้งยาว บาง และแหลมมาก นี่คือยีราฟ เพราะว่ามีคอยาวที่เป็นเอกลักษณ์ และข้างๆก็มีม้าลายกินหญ้าอยู่ ลายสีดำขาวของมันช่วยสะท้อนแสงอาทิตย์ในตอนกลางวัน และช่วยให้มันอุ่นในตอนกลางคืน แต่ถ้าเราเอาสัตว์สองอย่างนี้มาผสมกันล่ะ ไม่ต้องลำบาก ธรรมชาติจัดมาให้แล้ว เรียกว่าโอกาปี ซึ่งเป็นยีราฟคอสั้นและมีลำตัวเป็นม้า พร้อมกับมีแถบขาวดำที่ขา มันมีลิ้นยาวมาก ตัวผู้จะมีเขาของยีราฟเล็กๆที่หัว เราจะพบมันได้ในป่าฝนแถบแอฟริกาเท่านั้น ถ้าคุณจะไปท่องเที่ยวทั่วแอฟริกา ขอแนะนำให้ไปเอธิโอเปียไฮแลนด์ คุณจะได้เห็นลิงเจลาดาที่หน้าตาไม่เหมือนใครที่นั่น และไม่หรอก มันไม่ได้ถูกตั้งชื่อตามไอติมจากอิตาลี นั่นมันเจลาโต้ อย่าสับสนล่ะ ตัวผู้นี่ดูเหมือนร็อกสตาร์จากยุค 70 ไม่มีผิด เพราะว่ามีขนเป็นสีสันสดใส แต่อย่าไปจับมันเล่นเชียว มันไม่ใช่สัตว์ที่เป็นมิตรนัก เจลาดาใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่บนพื้น และมันกินหญ้าตามพื้นดินที่เก็บมาทั้งวันเป็นอาหารหลัก นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเจลาดาเป็นสัตว์ที่หลงเหลือรอดมาแต่โบราณ มีชีวิตอยู่เป็นล้านๆปีแล้วในพื้นที่กว้างใหญ่ ตั้งแต่แอฟริกาใต้ไปจนถึงอินเดีย ลองคิดดูว่าคนที่มีขนาดเท่าเทพีเสรีภาพนั่งอยู่ข้างๆเราสิ ฟังดูแล้วเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ แต่สำหรับโลกของสัตว์แล้วมันคือเรื่องจริง